อีกอันหนึ่งที่จะเป็นเทคนิคสร้างเครดิตให้กับคุณในการไปหางานนะ คุณอาจจะต้องขอรีวิวจากเพื่อนก็ได้ จากคนรู้จักก็ได้ คือต้องบอกว่างานแรกๆอ่ะคุณอย่าไปซีเรียสจะต้องมีกำไรถือว่าเป็นงานที่จะต้องทดลองแบบลงมือทำอ่ะไปขอเขาทำฟรีก็ได้นะ เห็นไหมเพื่อนใครอยากจะทำเดี๋ยวทำให้ฟรี เอาแบบไม่มีกำไรเลยซื้อของมาเดี๋ยวจะจัดการบริหารให้นะพอเริ่มต้นไปปั๊บถ่ายรูปปุ๊บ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 มานะพอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยขอรีวิวเห็นไหมมันก็ได้แล้ว testimonial นะฮะคืออย่าลืมนะครับว่าการที่คุณเริ่มต้นจริงๆแล้วคิดให้ยากก็ยากนะแต่ถ้าคุณจะคิดให้ง่ายเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมันก็ไม่มีอะไรยากเย็นเลยนะมันก็ง่ายนะคือถ้าคุณต้องการรีวิวเนี่ยคือคุณต้องการมีผลงานใช่ไหมแล้วคุณทำไงถึงได้ผลงานนะก็ไปเสนอคนรู้จักใกล้ๆตัวนี่แหละมีใครจะทำอะไรบ้างนะก็ไปนั่งคุยคุยไปคุยมาปุ๊บพอคุยได้แนวทาง ก็ว่ากันตาม process ที่เคยผมเคยแนะนำไปนะ 1 2 3 4ปึ๊ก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 ไปนะฮะในแต่ละขั้นตอนคุณก็ทำ story content ไปด้วยนะฮะนะพอทำเสร็จปุ๊บคุณก็ไปรีวิว แค่นี้มันก็ได้แล้วอะ testimonial อะนะเพราะฉะนั้นการที่คุณบอกไม่มีผลงานไม่มีคน แนะนำไม่มีรีวิวเนี่ยนะอันนี้คือข้ออ้างนะฮะมันมีวิธีการนะเชื่อผมลองไปหาดูนะฮะคนใกล้ตัวเริ่มได้ก่อนวันนี้พรุ่งนี้เริ่มได้เลยนะครับ